สวัสดีค่ะทุกคนคะนะคะ วันนี้แอมแปร์ก็พากันมาทำบุญเป็นวัดเดียวแล้วก็เป็นวัดหนึ่งนะคะ ที่คงเอกลักษณ์และก็ลวดลายที่งดงาม เป็นศิลปะพม่าล้วนๆหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ กับวัดศรีรองเมืองค่ะ วัดศรีรองเมืองก็เป็นวัดพม่าอีกวัดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในจังหวัดลำปางที่มีความงดงามมาก เดิมก็ชื่อว่าวัดท่าคร่าวน้อยพม่าค่ะ ก็ตั้งอยู่ที่บ้านท่าคร่าวน้อยตำบลศพตุ๋ยอยู่ในเขตอำเภอเมืองลำปาง ตามประวัติความเป็นมานะคะ ของวัดศรีรองเมืองนั้นตั้งขึ้นเมื่อตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดค่ะ โดยคหบดีชาวพม่าที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปาง ใช้เวลาการสร้างก็ประมาณเจ็ดปีด้วยกันนะคะ ภายในวัดนี้ก็มีทั้งวิหารใหญ่และก็วิหารน้อยค่ะสำหรับวิหารน้อยนั้นนะคะ มีอยู่ถึงเก้าหลังด้วยกันค่ะ แต่ปัจจุบันวิหารน้อยเหล่านั้นได้ปรักหักพังไปจนหมดสิ้นแล้ว ก็เหลือเพียงแค่วิหารใหญ่ ซึ่งเป็นวิหารประธานของวัดเพียงหลังเดียวค่ะสำหรับวิหารศรีรองเมืองนี้นะคะ ก็เป็นอาคารสองชั้นค่ะ มีหลังคาซ้อนซ้อนกันเป็นแบบพม่าค่ะ ส่วนที่เป็นชั้นล่างก่ออิฐถือปูน ส่วนบนก็ทำด้วยไม้ พระพุทธรูปประธานประดิษฐานอยู่ที่เรือนยอดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของอาคารเลยค่ะด้านสถาปัตยกรรมของวิหารเป็นศิลปะแบบพม่า มีหลังคาจั่วซ้อนกันเป็นชั้นเล็กชั้นน้อยค่ะ มียอดแหลมๆเก้ายอดด้วยกัน ฉลุลวดลายบนสังกะสี แล้วก็ใช้ประดับบนจั่วและก็เชิงชายค่ะ เป็นการเพิ่มความอ่อนช้อยสง่างามให้กับตัววิหาร ภายในวิหารก็จะมีพระพุทธรูปไม้สักองค์ใหญ่ เป็นแบบศิลปะพม่า ชื่อว่าพระพุทธรูปบัวเข็มค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ ศิลปะพม่าแบบมันดาเลเลยมีพระพุทธลักษณะนะคะ นั่งขัดสมาธิเพชร หน้ากลมคิ้วโก่ง จมูกค่อนข้างสั้น พระประธานองค์ใหญ่จะห่มจีวรเฉียง พระพุทธรูปองค์ริมทั้งสองข้างห่มจีวรคลุมไหล่ค่ะ เราไปเยี่ยมชมข้างในกันเลยนะคะ ซึ่งมีความเชื่อมโยงนะคะ กับคนจังหวัดลำปางแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะไหว้พระกันนะคะทุกคน เป็นผู้หญิงนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนด้านบนนี้ได้นะคะ แต่ว่าแอมแปร์ยังอยู่ในคลองร่างที่เป็นแบบผู้ชายอยู่ก็สามารถที่จะขึ้นไปเยี่ยมชมใกล้ๆได้นั่นเองนะคะ ว่าสัตบันค่ะนะคะ ซึ่งแบบเป็นศิลปะแบบล้านนานะคะ เอาไว้เป็นถ้าเป็นภาษากลางก็เป็นเชิงเทียนนะคะ เป็นพระ ห่มจีวรนะคะ พาดบ่า อันนี้จะเป็นศิลปะของพม่านะ พระประธานนี้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างนะคะ ซึ่งห่มจีวรเฉียงนั่นเอง ที่โด่งดังนะคะ ของวัดศรีรองเมืองนะคะ ก็คือพระหยกขาวรูปนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเคยถูกขโมยไปนะคะ ก็คนขโมยเนี่ยนะคะ ได้นำพระหยกขาวขายที่ร้านเจ้าของร้านได้ทราบข่าวนะคะ ว่าพระหยกขาวนี้นะคะ ได้หายไปจากวัดศรีรองเมือง ก็เลยนำมาคืนศรีรองเมืองนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ พระพุทธรูปในสมัยพม่านะคะ นี่คือ พระสาธิสลักษณ์ปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนายสางโตและแม่จันฟองกับพวกที่ได้บริจาคศรัทธานะของวัดท่าคล้าวน้อย ปัจจุบันวัดศรีรองเมืองมีอายุราวหนึ่งร้อยสามปีค่ะเป็นวัดพม่าในเมืองลำปางที่ยังคงสะท้อนรอยอดีตของพ่อค้าชาวพม่าที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปางเมื่อราวร้อยกว่าปีได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและเป็นวัดพม่าที่สวยงามวิจิตรที่สร้างขึ้นจากศรัทธาของชาวพม่าและก็ชาวไทยที่เป็นวัดที่มีความสวยงามไม่เหมือนใครเลยค่ะ คนนะคะก็ต้องนั่งรถเหลืองนะซึ่งรถเหลืองนะคะก็เป็นรถแบบประจำทางในอยู่ในเมืองของเมืองลำปางนะคะก็ รอบเมืองยี่สิบบาทจะไปพาทุกคนนะคะไปชิมก๋วยเตี๋ยวที่มีชื่อเสียงนะคะของจังหวัดลำปางแล้วก็ใครๆเนี่ยก็ต้องมาชิมชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งนะคะ มาลำปางต้องกินเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้นะคะทุกคนนะคะเราก็มาอยู่กันที่ <laughs> ร้านนิยมโอชาก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งนะคะซึ่ง อย่างที่เห็นกันค่ะว่าจะมีคนต่อคิวนะคะเยอะพอสมควรแล้วก็ในร้านนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ นะคะมีอะไรเนี่ยอันไปก็จะแบบสั่งมาให้ครบทั้งหมดอันนี้เป็นน้ำส้มสายชูพริกเปรี้ยวนะคะขาดไม่ได้คือดินหรือว่าถั่วลิสงป่นนี่เป็นน้ำเปล่าค่ะก็ ดื่มได้อันนี้เลย คือเป็นลูกชิ้นหมูที่แบบว่า ไม่มีแป้งผสมอะเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเนื้อก็เนื้อเนื้อค่ะทุกอันนี้นะคะจะเป็น เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อยที่แบบว่า มีความเป็นกระดูกกรอบๆอ่อนๆอร่อยมากอันนี้คือตอบโจทย์ทุกคนคือถ้ามาลำปางต้องกินเส้นนี้เรียกว่าเส้นเปียกนะคะ อย่าลืมนะคะใช้อะโดซี่นะคะหยดลงไป สามถึงห้า หยดนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวต่อค่ะทุกคน I love ค่ะ มีความสนุกมากเลยค่ะ เช้าๆไปทำบุญที่วัดนะแล้วเป็นวัดพม่าด้วยมีความสวยงามมาก สนุกมากแล้วก็แบบ บังบังเอิญมากๆค่ะมาเจอแบบคุณลุงรถเหลืองอ่ะอยากจะอาสาพาพวกเราไปเที่ยวลืมนะคะมากินรสโอชาก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งนะคะบอกเลยว่า ลูกชิ้นอร่อยมากนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้สั่งหมูเปื่อยเพิ่มด้วยนะคะอร่อยมากจริงค่ะ เดี๋ยวต้องปิดคลิปแล้วนะคะ สงสารคนอื่นค่ะที่เขายืนต่อต่อคิวตรงนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นวันหยุดหยุดขัตฤกษ์หยุดวันไหนก็แล้วแต่ ได้ทั้งวัน
และทั้งวันนี่ค่ะ
อ่ากองต้าเขาก็จะมีที่ที่เที่ยวตอนเย็นๆนะครับ
คุณลุง เย็นๆนะคะ คุณลุงช่วยฝากช่องทางการติดต่อคุณลุงด้วยค่ะ เบอร์โทร
เอ่อศูนย์หกสี่ สองห้าหกเก้าเก้าหกหนึ่งครับผม
นี่ค่ะคือชื่อชื่อลุงอะไรนะคะ
ชาลีครับ
คุณลุงชาลีนะคะ
ครับผมชาลีสี่ล้อ
เนี่ย